ถ้ำสวยดอยสูงพระสถูปเมืองงายกำเนิดสายแม่น้ำปิงเจ้า วันนี้ชุมชนแชมเปี้ยนจะปามาแอวถ้ำหลวงเจียงดาว บ้านถ้ำเจียงดาวหมู่ห้าตำบลเจียงดาวอำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ถ้ำเจียงดาวเนาะค่ะก็เป็นถ้ำที่ใหญ่นะเจ้า เปิดฮื้อแอลมาก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ปีนะคะ หินงอกหินย้อยก็จะมีรูปเหมือนต่างๆ คนที่ปาแอลนี่ก็จะเป็นเจ้าบ้านของหมู่บ้านถ้ำนี่หมดเลยนะเจ้า ถ้ำหลวงเจียงดาวก็จะมีหินงอกหินย้อยนะเจ้า ส่วนมากจะเป็นหินปูนเจ้า อันนี้เป็นห้องหินประกายเพชร เวลาโดนไฟมันก็จะสะท้อนแสงเป็นประกายเอะกะหินตรงนี้ก็จะเหมือนแม่จางนะเจ้า เหมือนแม่จางนอน ด้านนี้เป็นป้อจางเอราวัณเจ้า จางเอราวัณสามเสียน ตรงนี้เป็นลูกจางค่ะ จางน้อย ในห้องประชุมนี้จะมีกองเทวดานะเจ้า ค่ะ บริเวณอื่นก็จะบดังเนาะค่ะ ก็จะดังอยู่บริเวณนี้เจ้า ผ่านประตูนี้ไปบาปทิ้งไว้บุญกลับบ้านนะเจ้า เป็นห้องประตูบุญหรือว่าประตูไทยบาป ความยาวก็ประมาณสองเมตรนะคะ ข้างในก็กว้างใหญ่เจ้า เวลาเข้าไปก็ระวังหัวระวังหลังกันหน่อยเนาะ ถ้าหัวจนมีหินแตกที่นี่ทางวัดเปิ้นปรับนะเจ้า การที่เราเปิดถ้ำฮื้อแอลเนี่ยเนาะค่ะ เจ้าบ้านในหมู่บ้านถ้ำของเราเนี่ยนะเจ้า จังหวัดเปิ้นจะฮื้อหลังคาละหนึ่งคนนะเจ้ามาเป็นไกด์นำแอลก้าตะเกียงสองร้อยบาทเนี่ยนะเจ้ามันก็จะมีส่วนแยกก็คือว่าบำรุงข้าววัดก้าน้ำมันน้ำมันตะเกียงเนาะเจ้า แล้วก็ก้าเข้ากลุ่มตะเกียงเจ้า ส่วนไกด์นี่ก็ทำงานต่อครั้งนะเจ้าก็จะได้เก้าสิบบาทจะเป็นรายได้เนาะค่ะ อย่างเงินเข้าวัดทางวัดเปิ้ลก็จะมีการช่วยเหลือคือจะเป็นทุนการศึกษาของละออนนักเรียน ละออนที่เรียนบ้านถ้ำจบแล้ว ถ้าจะเรียนต่อมหาลัยเปิ้ลก็จะมีทุนฮื้อซึ่งเป็นรายได้จากถ้ำค่ะ ถ้ำเจียงดาวนะเจ้าก็จะเป็นแหมถ้ำหนึ่งที่ใหญ่นะเจ้าแล้วก็มีความสวยงามเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสเนาะค่ะเจิญมาแอวถ้ำเจียงดาวกันนักๆเนาะเจ้า ขอบคุณเจ้า